Clippy Tv.
อย่าตุกติกนะ บอกฉันได้หรือยังว่าตู้เซฟอยู่ไหน
ไม่บอก
ไม่บอกใช่ไหมได้ งั้นนี่นี่ตาย
เฮ้ย อย่านะอย่าทำอะไรหน่อยแน่นะ ก็ได้ จะเอาหน่อยแน่เอาไปเลยแต่ห้ามทำอะไรตู้เซฟ เออ ห้ามทำอะไรหน่อยแน่นะจะเอาตู้เซฟเอาไปเลย
งั้นตู้เซฟอยู่ไหน
ตู้เซฟอยู่ใน ห้องทำงานฉันเองอ่ะ
กุญแจอยู่ไหน
อืม ไม่บอก
ไม่บอกเหรอแกเก็บกุญแจไว้ที่กระเป๋ากางเกงใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิดิดิ
ไอ้ นี่ไง เจอแล้วกุญแจเก็บไว้ในกระเป๋ากางเกงเอง
เฮ้ย ฉันไม่ใช่กุญแจแต่เป็นกุนเชียงผมเอง
โอ๊ย
พลอยมาอวดไปหน่อยโทษทีครับ
เก็บบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าแกเก็บกุญแจไว้ที่ไหน
ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก งี้ยิงทิ้งเลย
เฮ้ยอย่าอย่านะก็ได้ กุญแจอยู่ในกระเป๋าเสื้อฉันน่ะ
ก็แค่นี้แหละ ไหนฝากหน่อย
ปืนครับปืนปืนครับปืนปืน ตกใจอ่ะ
ยุ้ยเฉย
เฮ้ยหยุดด้วย ฉันเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนอกเครื่องแบบ
แกนี่นะตำรวจสภาพไม่ให้เลย
อย่าพูดมากวางปืนลง วางเลย พี่ระเบิดแก้มัดให้คนอื่นก่อน
จะแก้ยังไงล่ะของฉันยังโดนมัดอยู่นี่เลย
แกมานี่
ไปเร็ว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 โดน
มาเลย ฝากปืนไว้แป๊บนึงเดี๋ยวมาเอา มันแกมัดสิรออะไรเราเอามือมา
หยุด ไม่งั้นแกตาย
นั่นปืนเขานะ ปืนปืนปืนอะของเขา แล้วเขาเอาปืนผมไปได้ไง
อย่าทำเลยผมเลยครับคุณจอนครับผมยอมแล้วครับมือ
ใช่ค่ะปล่อยพวกปล่อยพวกเราไปเถอะนะคะ สัญญาว่าจะไม่บอกใคร
เฮ้ยเฮ้ยโถ่ยแล้วจะจะเบียดทำไมล่ะเนี่ยเฮ้ยโอ้ เฮ้ยโถ่ยเฮ้ยปล่อยดิเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาทำไม
โอ๊ยหุบปาก จะเริ่มจากใครก่อนดีนะ
เออเออ หน่อยแน่ ผมขอโทษนะที่เคยทำไม่ดีกับคุณเอาไว้อะ
แน่ก็เหมือนกันค่ะ
คุณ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 หนูครับคุณคุณท่านให้มาตามกลับคฤหาสน์ครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวกลับแป๊บนึงนะ เฮ้ย มองอะไร
แต่แต่แต่คุณท่านบอกว่าถ้าไม่กลับจะถอนหุ้นบริษัทจริงจริงจริงดีดีดีนะครับ
อุ๊ยจริงเหรอทำไมไม่บอกแต่แรกอ่ะงั้นไปแก้มัดก่อนเลยเร็ว
ไม่รู้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออผมผมเซอร์เซอร์เออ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 
ติดออง
นี่ซาลันอันติสค่ะ เป็นบอดี้การ์ดของฉันเอง
ฮะ
อ๋อ
เอ๊ะ
อ๋อ
บอสครับไอ้สองคนนี้หน้าทางหน้าตาคุ้นๆนะครับ หรือว่าจะเป็น เฮ้ย
เฮ้ย
คุณคิตตี้
คิตตี้
แล้วทำไมคุณคิตตี้ถึงมาปลอมเป็นโจรเหรอคะ
ก็ แหม ก็คิตตี้อยากเซอร์ไพรส์พี่ทันนะคะ คิตตี้อยากอยู่ใกล้พี่ทันน่ะ
โอ้ยถูดคิตตี้คิตตี้ก็เลยปลอมเป็นโจรแล้วก็มาจับพวกเรามัดกันไว้อย่างเงี้ยเนี่ยเหรอ คิตตี้คุณคิตตี้คุณนี่มันหน้าหน้า
หน้าอะไรคะ
น่ารักจุง
พี่ทันนะพี่ทัน ว่าแต่คิตตี้อยากกินกุนเชียงพี่ทันนะคะ
เฮ้ย เออช่วงนี้ไม่มีขายครับเฮ้ยอย่ากินเลย นี่คิตตี้
คะ
ตามผมมานี่มีอะไรต้องคุยกัน ไหลแล้วจะใส่แว่นตาทำไมเนี่ยในร่มเนี่ยฮะเฮ้ยขายยาหรือเปล่าผมไม่รู้
ไปไปขายยาบอส
เขาไม่ได้พูดถึงมึง
ก็ ไม่ใช่ผมเหรอ
เออ
พี่ทัน พี่ทันค่ะ พี่ทัน พี่ทันโกรธคิตตี้เหรอคะ
นี่คิตตี้ จะไม่ให้พี่โกรธได้ไงก็เราอ่ะหืม เล่นปลอมเป็นโจรแบบเนี้ย เฮ้อ
ก็คิตตี้อยากเซอร์ไพรส์อยากอยู่ใกล้ๆพี่ทันนี่คะ พี่ทันคะ ถ้าพี่ทันไม่หายโกรธคิตตี้แล้วก็คิตตี้จะไปฟ้องคุณแม่ค่ะ งอน
อุ้ย เออ คิตตี้คิตตี้ก็พูดเกินไปพี่ทันจะไปโกรธคิตตี้ได้ยังไงล่ะเฮ้ยอย่าฟ้องคุณแม่เลยนะ
ก็ได้ค่ะ งั้นคิตตี้จะแสดงความรับผิดชอบด้วยการหาพี่ทันทุกวันเลยดีกว่านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวคิตตี้กลับก่อนละกัน บ๊ายบายนะคะ คุณหนูต้อยติ่ง
เออเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย เอาแล้วหนวดไปไหนวะ หนวดไปไหนอะ เฮ้ยหนวดหายไปไหนวะ
ครับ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 คุณคุณคุณคิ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 
มัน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 พูดอะไรของมันวะ
โอ้ย นึกว่าต้องตายแล้ววันนี้
ใช่ไง เพราะมันเป็นความโง่ของ พี่
ใช่ บอกให้แก้มัด
พูดไม่ คิด ทำให้ทุกคนต้องซวยกันหมด
นี่นี่นี่ใช่ แล้วก็ต้อง
เอาไปทีกูยิงจริงอ่ะ
แต่ยังไงก็ต้องขอชื่นชมความกล้าหาญของเป้นะคะ
ใช่ใช่ใช่พูดถูก ยังไงก็ต้องขอบใจแกด้วยที่กล้าหาญลงมาช่วยพวกฉันเมื่อกี้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ พวกเราอยู่แบบพี่น้องอ่ะ มีอะไรผมก็ต้องช่วยเหลือพี่อยู่แล้ว
เมาอะไรมันเนี่ย
หมดเรื่องแล้วงั้นพวกเราไปกันดีกว่านะคะ
เออนั่นเลย
เอางี้เอางี้เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยฉันจะเลี้ยงส้มตำพี่พร้อมกับให้ตบหน้าพี่ระเบิดหนึ่งที
กูว่าตบมึงคนแรกดีกว่าไหมก๊อฟ ดีไหม
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอา ยังไม่ได้กลับบ้านอีกเหรอ
ค่ะ
เออคือ พูดก่อนละกัน
คือ แน่อยากจะถามว่าตอนนั้น คุณธันวาเป็นห่วงแน่จริงใช่ไหมคะ
งั้นนี่นี่ตาย
อย่านะอย่าทำอะไรหน่อยแน่นะ ห่วงสิ ห่วงมากด้วย
ขอบคุณนะคะพี่ทัน
เมื่อกี้ว่าไงนะ โอ๊ยโอ๊ย หางานอยู่นี่เอง
Clippy Tv.